ฤกษ์มรณะลบเรื่องเล่าเขย่าขวัญ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวคนจีนครอบครัวหนึ่ง หากคุณผู้อ่านท่านใดเป็นลูกหลานของคนจีน ย่อมจะรู้ดีว่าคนจีนให้ความสำคัญกับขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นอย่างมาก และเฝ้าถือปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลาหลายร้อยปี ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องมีธรรมเนียมปฏิบัติที่ถูกต้องทุกครั้ง โดยเฉพาะงานมงคลอย่าง งานวิวาห์เตี่ย ที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้เป็นคนจีนที่อพยพมาอยู่เมืองไทย ชอบศึกษาตำราต่างๆ รวมทั้งศาสตร์ฮวงจุ้ย การดูฤกษ์ยามต่างๆ ตามความเชื่อของชาวจีน แต่สิ่งที่ตีรู้ก็มีไว้เพื่อช่วยเหลือเฉพาะญาติญาติเท่านั้น ไม่ได้ยึดเป็นอาชีพเหมือนอย่างซินแสแต่อย่างใด อยู่มาวันหนึ่งภรรยาของเตี่ยก็มาบอกว่า ญาติของเขาจะแต่งลูกสะใภ้ตามฤกษ์ยามดังนี้ เตี่ยได้ฟังจึงหยิบตำรามาเปิดดูก็ถึงกับอึ้งไปชั่วขณะ ก่อนจะบอกว่า ช่างเขาเถอะ เขาคงดูมาดีแล้ว อย่าไปทักท้วงอะไรเขาเลย แล้วพิธีแต่งงานก็ผ่านพ้นลุล่วงไปได้ด้วยดี ซึ่งตามธรรมเนียมหลังจากเจ้าสาวแต่งออกไปแล้ว ต้องกลับเข้าบ้านภายในสามวัน หรือสิบสองวัน วันที่กลับเข้าบ้าน บ้านแม่เจ้าสาว น้องชายของเจ้าบ่าวก็ขับรถไปชนคนตาย จนเป็นคดีต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ภรรยาของเตี่ยจึงถามว่าเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นนี้เกี่ยวข้องกับงานแต่ง หรือไม่ เตี่ยจึงเล่าความจริงให้ฟัง เตี่ยบอกว่าฤกษ์ยามของบ่าวสาวคู่นี้เป็นฤกษ์ที่เลวร้ายมาก ถ้าใช้ทำพิธีปลูกบ้าน หรือแต่งงาน จะต้องมีคนในครอบครัวถึงแก่ชีวิตภายในระยะเวลา หกสิบ วันจนถึง สาม ปีจึงจะพ้นเคราะห์กรรมเหล่านี้ไปได้ และยังต้องมีเรื่องคดีความถึงขึ้นศาล การทำมาหากิน และการค้าจะถดถอยลง นี่แค่ผ่านไป สิบสอง วันเท่านั้นก็มีคนตายไปแล้วหนึ่งคน เวลาผ่านไปหกเดือนภรรยาของเตี่ยก็มาบอกอีกว่า ลูกเขยของครอบครัวเจ้าบ่าว ป่วยไข้ ปวดศีรษะเพียง สองถึงสาม วันก็ตายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ หมอก็ตรวจไม่พบโรคใดๆ คราวนี้พ่อแม่ของเจ้าบ่าวก็เริ่มเอะใจแล้วว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีในบ้านเป็นแน่ จึงพากันไปหาเจ้าเข้าทรง เสียเงินเสียทองไปมากมายแต่ก็ไม่ได้ช่วยแก้ไขให้อะไรดีขึ้นได้ แล้ววันหนึ่งน้องสาวภรรยาของเตี่ยก็มาบอกเตี่ยว่า พ่อแม่ของเจ้าบ่าวอยากให้เตี่ยช่วยเหลือ แต่เตี่ยปฏิเสธไปเพราะเจ้าตัวผู้เดือดร้อนไม่ได้มาเองจึงไม่มั่นใจว่าพวกเขาจะเชื่อถือในตำราของเตี่ยมากน้อยเพียงใด ขืนเข้าไปยุ่งทรงเดชดีไม่ดีเคราะห์กรรมร้ายๆเหล่านั้นจะย้อนกลับมาที่ครอบครัวของเตี่ยเองได้จวบจนเวลาล่วงเลยไปครบรอบหนึ่งปีที่บ่าวสาวคู่นี้แต่งงานกันครอบครัวของเจ้าบ่าวก็ยกโขยงกันมาหาเตี่ยคราวนี้เป็นพี่สะใภ้ของเจ้าบ่าวซึ่งเป็นไข้ทับระดูเพียงสองวันก็ตายไปอีกคนพ่อของเจ้าบ่าวเล่าให้เตี่ยฟังว่าไปดูหมอมาหลายที่แล้วแต่ไม่มีใครช่วยแก้ไขได้เลยพระองค์หนึ่งยังทำนายทายทักมาอีกว่าครอบครัวจะต้องสูญเสียลูกชายคนเล็กไปอีกคนหากไม่รีบแก้ไขครั้งหนึ่งหมอดูเคยบอกว่าสะใภ้คนนี้เป็นมารมาเกิดและจะกินคนในบ้านทั้งหมดหมอดูแนะให้เขาไล่สะใภ้ไปแต่เขาไม่ได้เชื่อแบบนั้นอีกทั้งตอนนั้นสะใภ้ก็ตั้งครรภ์ได้ห้าเดือนแล้วด้วยพวกเขาจึงขอให้เตียช่วยเหลือจะให้ทำอะไรหรือเสียเงินเท่าไหร่ก็ยอมเตียจึงตัดสินใจช่วยเหลือด้วยรู้ซึ้งถึงสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่แต่มีข้อแม้ว่าทุกคนต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดจะตกหล่นอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลยเตี่ยบอกว่าสะใภ้ไม่ได้เป็นยักษ์มารแต่อย่างใดแต่เป็นเพราะวันแต่งงานของบ่าวสาวไม่ดีอย่างมากเตี่ยจึงบอกทางแก้ไปว่าต้องให้บ่าวสาวแยกกันอยู่อย่างเด็ดขาดทันทีถ้าใครถามก็ให้ตอบไปเลยว่าเลิกหรือหย่ากันแล้วจากนั้นจะดูฤกษ์ยามที่ดีที่สุดเพื่อทำพิธีแต่งงานใหม่และในระหว่างนี้ห้ามทั้งคู่พบหน้ากันโดยเด็ดขาดหรือถ้าเลี่ยงไม่ได้เจอกันก็ให้ทำเป็นไม่รู้จักกันโดยพิธีแต่งงานครั้งใหม่นี้ต้องเปลี่ยนฟูกนอนหมอนมุงใหม่หมดของเก่าให้เอาไปทิ้งหรือบริจาคไปเสียอย่าเอามาไว้ในบ้านเมื่อถึงวันแต่งก็ให้ไปรับเจ้าสาวมาทำพิธีไหว้ที่บ้านเจ้าบ่าวก็เป็นอันเสร็จพิธีหลังจากนั้นเหตุการณ์ร้ายๆก็ไม่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้อีกเลยใครจะว่างมงายก็ช่างเขาเถิดปฏิบัติตามธรรมเนียมไว้ก่อนเป็นดีที่สุดสะดวกฤกษ์ยามไหนก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่รู้ดูให้แน่เสียก่อนก็ไม่เสียหายอะไรกันไว้ดีกว่าแก้จะได้ไม่เป็นฤกษ์มรณะเหมือนอย่างคู่นี้